เจอกันครั้งแรก น้องเกณฑ์ยกมือสวัสดี ปู ไปรยา ลั่นโซคิ้ว เจอกันครั้งแรก น้องเกณฑ์ยกมือสวัสดี ปู ไปรยา ลั่นโซคิ้ว คลิปนี้น่ารักมาก ช่วงนี้นางเอกสาวสวย ปู ไปรยา กลับมาเมืองไทย และล่าสุดก็เพิ่งไปออกรายการสามแซบงานนี้ ปู ไปรยา ก็เลยได้เจอเด็กเจ้าถิ่นอย่าง น้องเกณฑ์ลูกสาวของแม่ชมที่ตามติดแม่มาถ่ายรายการด้วยแทบทุกเทป และการเจอกันครั้งแรกของสองสาว ปู ไปรยา กับน้องเกณฑ์ก็ทำเอาแฟนๆยิ้มตามไปด้วย เอ็นดู น้องเกณฑ์ให้ยกมือไหว้สวัสดีก็ทำทันทีทำเอาปู ไปรยา ถึงกับบอกว่าโซคิวเรียกว่าโดนน้องเกณฑ์ตกไปอีกคนแล้วทำเอาแฟนๆที่ได้ดูคลิปต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าน่ารัก เช่น เกณฑ์ลนลนนันระกกกคลิปน้อยจัง ท่านประธาน กับผู้อำนวยการกองหลังคา 5,555 ทำไมมีความสุขทุกครั้งที่ดูน้องเกณฑ์วายเก่งเจ้เกณฑ์ เกณฑ์ น่ารักค่ะ เกณฑ์น่ารักมากค่ะ น่ารักก็กกกกกเกณฑ์เขินละลนคนสวย ทำไมมีความสุขทุกครั้งที่ดูน้องเกณฑ์ ปูสวยยอยๆเซ็กมากกก รักเกณฑ์ลน